สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยธิดาวงจันทร์เลขที่ 19
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจรุภาเลขที่ 4 ค่ะ
นามสกุล
นางสาวจรุภานามแดงเลขที่ 4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริทิพย์คำหนึ่งเลขที่ 11 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชตาพร คงอาวุธเลขที่ 8 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปพิชญานามแดงเลขที่ 1 ค่ะ
อุปกรณ์หลักๆนะคะ จะมีกระดาษลังค่ะ ไซลิงค่ะ สายน้ำเกลือ น้ำ ปืนกาว แล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ
สำหรับวิธีการทำนะคะ เราก็จะตัดกระดาษลัง โดยการ กัด ตัดกระดาษลังเป็นวงกลมเพื่อทำเป็นล้อค่ะ แล้วก็ทำเป็น โครงสร้างรถแบบ วาดเป็นรูปโครงรถค่ะ แล้วก็มีการทำฐานรถ มีการใช้ไม้เสียบลูกชิ้น เป็นการเชื่อมต่อ ล้อรถทั้งสองข้างค่ะ
อันนี้มันจะถ้าครูดึงขึ้นมันจะเดินถอยหลัง มันจะถอยหลัง ถอยได้จริง แสดงว่าคนดันไม่กล้าดัน เดินหน้าไม่ได้ สาเหตุ แรงดัน ข้างในเป็นไซลิงใหญ่หรือไซลิงเล็ก ใหญ่เหมือนกัน
สาเหตุของเราก็เพราะว่าเรามีอากาศ
โอเคติดขัดนิดหน่อย เดินหน้าได้อยู่ แต่ได้นิดนึงค่ะได้นิดนึง การแสดง
ของระบบไฮดรอลิก ระบบไฮดรอลิกจะใช้ของไหลเพื่อสร้างความดัน อนุภาคของไหลอัดแน่นมากจนไม่สามารถบีบอัดได้ เมื่ออนุภาคเคลื่อนที่พวกมันจะชนและกระแทกกับผนังของภาชนะ จนเป็นแรงเคลื่อนแนวตรงของกระบอกไฮดรอลิก ความดันในของไหลถ่ายเทในระดับที่เท่ากันในทุกทิศทาง และที่แรงที่กระทำณจุดหนึ่งของไหลจะผลักให้กระบอกไฮดรอลิกเคลื่อนที่เป็นแรงกด
ต่อไปจะเป็นการเคลื่อนที่ของที่มาของสูตรค่ะ คือการเคลื่อนที่แนวเส้นตรง เป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุ เป็นการเคลื่อนที่ที่ไม่เปลี่ยนทิศทาง เช่น การเคลื่อนที่ของลูกมะพร้าวเมื่อตกจากต้นสู่พื้นดิน การเคลื่อนที่ของรถยนต์บนท้องถนน การเคลื่อนที่แนวเส้นตรงสามารถแบ่งได้อีกสองแบบ คือ การเคลื่อนที่แนวเส้นตรงที่ไปในทิศทางเดียวกัน การเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงที่มีการเคลื่อนที่ที่กลับทิศทางกัน สูตรก็คือ s เท่ากับ v t s คือระยะทางในการเคลื่อนที่ v คือการความเร็วของวัตถุ t คือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ค่ะ ตัวอย่างเช่น รถยนต์คันหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว 15 เมตรต่อวินาที เมื่อเสาไฟฟ้าอยู่ห่างกันต้นละ 50 เมตร รถคันนี้จะเคลื่อนที่ผ่านเสาไฟฟ้าจากต้นที่ 1 ถึงต้นที่ 10 ในใช้เวลากี่วินาที v คือระยะทางเท่ากับ 9 คูณ 50 เท่ากับ 450 v คืออัตราเร็วเท่ากับ 15 เมตรต่อวินาที t คือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ จะได้สมการคือ s เท่ากับ v ส่วน t แทนค่าในสมการคือ 450 เท่ากับ 15 คูณ t ยังไม่ทราบ t เปลี่ยน t มาไว้ข้างล่างเท่ากับ 450 หาร 50 เท่ากับ 30 วินาทีค่ะ ขอจบการ present เพียงเท่านี้ค่ะ